ผู้หญิงที่ดูดีนะคะ และก็น่าหลงไหลนะ ไม่จำเป็นเลยนะทุกคนที่จะต้องดูดีสวยนะคะ และก็หุ่นดีผิวดีอะไรแบบนี้มันแค่ภายนอกค่ะทุกคนทำยังไงนะทุกคนทำให้เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูแพงและก็น่าหลงไหลนะคะ ทุกคนวันนี้โค้ชจะมาบอกค่ะทุกคนว่าถ้าเรานะเป็นคนที่แบบว่าเออก็ไม่ได้หน้าตาดีเหมือนดารานะคะ นางแบบนะแล้วเราจะเป็นคนที่ดูแพงและก็น่าหลงไหลนะคะ ได้ยังไงบ้างนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะทุกคนข้อแรกเลยนะ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้หญิงที่ดูแพงและก็น่าหลงไหล นั่นก็คือการที่เราจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ การที่เราเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยโค้ชบอกเลยว่านะคะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์อัตโนมัติเลยนะ มั่นใจในตัวเองนั่นก็คือการที่เรากล้าคิดกล้าตัดสินใจค่ะ ทุกคนกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเอง ว่าเราคิดยังไงเราชอบอะไรเราอยากได้อะไรนะ ทุกคนถ้าเราเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ และก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มันจะทำให้เรานะเป็นคนที่ดึงดูดค่ะ ทุกคนและก็ใครที่เขามองเรานะทุกคนเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้น่าสนใจนะทุกคนและก็ดูแพงน่าหลงไหลนะคะน่ารู้จักน่าค้นหานั่นเองนะวันนี้นะถ้าเรายังไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เพิ่มความมั่นใจค่ะทุกคนสร้างความมั่นใจให้ตัวเองขึ้นมาเรานะรู้สึกว่าเราด้อยตรงไหนเราไม่ชอบตัวเองตรงไหนแค่พัฒนามันขึ้นมาและก็ชูสิ่งที่เราเก่งนะทุกคนสิ่งที่เราดีสิ่งที่เรารู้สึกว่าตรงไหนที่เราน่าดึงดูดน่าโดดเด่นนะทุกคนบางคนอาจจะเป็นคนที่นะคะผมสวยค่ะทุกคนยิ้มเก่งอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนนั่นแหละชูมันขึ้นมานะคะทุกคนและก็มีความมั่นใจในตัวเองจะไม่มีใครกล้าดูถูกเราค่ะทุกคนข้อนี้เอาไปทำกันนะคะข้อต่อมาค่ะทุกคนนั่นก็คือเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองค่ะอ่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะมีเสน่ห์ยังไงนะทุกคนนั่นก็คือคนที่เป็นตัวของตัวเองค่ะจะไม่เฟกนั่นเองนะคะพอเราไม่เฟกค่ะมันก็เลยทำให้คนเข้าหาเราง่ายขึ้นนั่นเองโค้ชบอกเลยว่าคนเรานะจะเฟกได้ไม่นานหรอกนะมันก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอยู่วันยังค่ำเพราะนั้นถ้าเราอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะและก็แฟนรักแฟนหลงนะคะไม่เปลี่ยนใจเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะทุกคนให้เขาเห็นตั้งแต่แรกเลยนะคะคนที่เขาจะรักเราเขาจะรักในแบบที่เราเป็นนะคะเพราะนั้นชีวิตไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากมายนะทุกคนถ้าเราไปปรุงแต่งมากจนเกินไปเราจะไม่เป็นตัวของตัวเองและก็เวลาที่เราสื่อออกมาพลังที่เราสื่อเนี่ยมันก็จะดูเฟคค่ะทุกคนมันไม่จริงจังนั่นเองนะมันมันไม่จริงใจมันไม่จริงจังไม่จริงใจนั่นแหละนะพูดง่ายๆเนาะเพราะนั้นวันนี้นะไปเป็นตัวของตัวเองแล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ค่ะทุกคน ต่อมาค่ะทุกคนผู้หญิงที่มีเสน่ห์และก็ดูแพงนะคะ และก็น่าหลงไหลนะทุกคนก็คือผู้หญิงที่นะคะ รู้จักที่จะแต่งตัวรู้จักวางตัวค่ะทุกคนทุกคนเคยเห็นไหมผู้หญิงหลายๆคนนะหน้าตาดีมากๆเลยนะ แต่เขาขาดอะไรนะทุกคนนั่นก็คือเขาขาดความมีเสน่ห์นั่นเองนะผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะน่าหลงไหลนะทุกคนหรือว่าผู้หญิงที่ดูแพงนะคะ คือผู้หญิงที่รู้จักการแต่งตัวรู้จักการวางตัวนะคะทำตัวเองให้สะอาดสะอ้านน่ามองนั่นเองนะและก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะทุกคนเขาจะโชว์ความยิ้มแย้มแจ่มใสเขาจะโชว์ความน่ารักความมีน้ำใจของเขาออกมานั่นเอง อันนี้ค่ะทุกคนคือเสน่ห์นะคะ การยิ้มนะคะ และก็การที่เราเป็นคนที่ friendly เข้ากับคนง่าย และก็การแต่งตัวค่ะเป็นอะไรที่สร้างเสน่ห์นะคะ และก็สร้างความหลงไหลนะคะ ให้คนที่เขามองเราเนี่ยได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะนั้นวันนี้มาปรับเปลี่ยนนะทุกคนง่ายๆ คือการแต่งตัวของเรานี่แหละนะคะ แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะคะ ถูกสถานที่นั่นเองนะคะ และก็สะอาดสะอ้านกลิ่นตัวนะคะ ก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ แค่นี้นะทุกคนเราก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วกลิ่นปากนะ ทุกคนที่สำคัญก็คือกลิ่นปากกลิ่นต่างๆนะทุกคนมันเป็นอะไรที่นะคะ มันสามารถดึงดูดนะคะ ทุกคนให้คนนะคะ ทุกคนอยากจะเข้ามาคุยกับเรามารู้จักกับเราได้เลยนะ ทุกคนความสะอาดของเราเนี่ยนะคะ ข้อต่อมาเลยค่ะทุกคนผู้หญิงที่เก่งฉลาดและก็มีหน้าที่การงานเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ ในที่นี้ไม่ใช่จะต้องมีเงินเดือนเยอะนะคะ หรือว่าต้องทำงานเป็นข้าราชการต้องทำงานดีนะทุกคนผู้หญิงที่เก่งและก็ฉลาดและก็มีงานทำที่ดี นั่นก็คือผู้หญิงที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นั่นเองไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ขอแค่คุณนะคะ ดูแลตัวเองได้รับผิดชอบตัวเองได้นะคะ และก็รักในงานที่ทำนะคะ ไม่ใช่ว่ารังเกียจงานที่ทำไม่ชอบไม่สนุกเลยกับชีวิตไม่ enjoy กับชีวิตอันเนี้ยไม่มีเสน่ห์นะทุกคนไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ขอแค่เรารักในสิ่งที่เราทำนะคะทุกคนและก็ตั้งใจทำในสิ่งนั้นนะคะ เราจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และก็ดูแลตัวเองได้ไม่เดือดร้อนใครนะคะ นี่แหละสิ่งสำคัญเลยที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีนะคะ มีการ create ในงาน มีการรักในงานที่ทำนะทุกคนโชว์ให้เขาเห็นค่ะทุกคนว่าเนี่ยเป็นงานของฉันและก็ฉันภูมิใจในงานของฉัน และก็ฉันสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เลี้ยงตัวเองได้อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนมันจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และก็น่าหลงไหลและก็ดูแพงด้วยค่ะทุกคน ต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือผู้หญิงที่ร่าเริงแจ่มใสค่ะทุกคนทั้งภายนอก สู่ภายในหรือว่าภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะทุกคนคือผู้หญิงที่ friendly ผู้หญิงที่อารมณ์ดีค่ะทุกคนอยู่แล้วรู้สึกมีความสุขใครมองเข้ามาเธอคนนี้เนี่ยก็มีรอยยิ้มนะคะอยู่ที่หน้าเสมอและก็แบบว่าเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายค่ะทุกคนนี่แหละเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และก็น่าหลงไหลนะคะคนที่ยิ้มค่ะทุกคนมันจะดูแบบว่าโลกนี้มันสดใสนะคะมันจะทำให้คนที่เขามองเราค่ะทุกคนเขามีความสุขไปด้วยนั่นเองนะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สาวๆหลายๆคนและก็ทุกๆคนจะต้องมีค่ะทุกคนมันจะทำให้โลกนี้เนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นนั่นก็คือการที่เราเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเองแต่ยิ้มน่ะมันจะต้องออกมาจากข้างในด้วยนะคะทุกคนเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะทุกคนนี่แหละนะคะทุกคนมันจะทำให้เรานะคะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ขึ้นมาง่ายๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือการที่เรานี่แหละเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนนี่แหละง่ายๆเองนะทุกคนเอาไปทำกันนะแล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่ดูแพงนะคะดูมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยนะเอาไปทำกันค่ะสาวๆสำหรับวันนี้เนาะก็ฝากกับสาวๆไว้ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้กับสาวๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ